อ้าวสวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน TS Big Bike นะครับ วันนี้ ทำคลิปแบบนี้แล้วกัน รถเยอะรีวิวไม่ไหวนะฮะรีวิว 3 คันรวดไปเลย ใครชอบคันไหนก็จิ้มเอานะฮะเดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดให้ทราบคร่าวๆนะครับของ 3 คันนี้นะฮะ คลิปนี้คลิปเดียวนะฮะ รู้หมดพร้อมจบแน่นอนนะ คำพูดนี้คุ้นๆนะฮะขอยืมสโลแกนนิดนึงโอเค คันแรกนะครับ Ducati Monster 796 ABS ปี 2014 สีแดง นะฮะ ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่งคาร์บอนนะฮะบังโคลนหน้า และตูดมดท้ายครอบท้ายนะครับ นะมีกันล้มมีท่อเทอร์มิ คาร์บอนนะฮะ สีสันสวยงามนะฮะ นะครับโอเคคันนี้มาอยู่ที่ สักครู่ นะครับ คันนี้มาอยู่ที่ 23,000 โลนะฮะทีเด็ดของเจ้าตัวนี้เลยก็คือจะมีเบาะแต่งเป็นเบาะผ้า แต่ว่าเผอิญ ฉีดน้ำไม่โดน นะเปียกนิดนึงเดี๋ยวตากแดดก็แห้งแล้วนะฮะโอเค ฟังเสียงหน่อย เครื่องดีเครื่องฟิตนะครับคันนี้การันตีเลยใครได้ไปก็ จบใช้ยาวๆนะฮะคันนี้เปิดราคาเบาๆให้เช่นเคย 195,000 บาทพอนะฮะสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ส่วนคันที่2นะฮะคันนี้วัยรุ่นยอดนิยมนะ
ยอดนิยม ขวัญใจวัยรุ่นเลยคันนี้
ใครที่ขยับจาก PCX ขึ้นไปก็ต้องตัวนี้เลย
ต้อง ตัวนี้เลย
นะฮะ
แรงสุด 300ในออโต้นี่แรงสุดแล้วเขา
ใช่ไหม แรงไหม
แรงสุด โห
บิดหงายบิดหงาย
บิดหงายผมหน้าผากนี่แทบไปรวมที่ข้างหลัง
อ่ะโอเคคันนี้จะเป็น Yamaha X-Max นะฮะ ABS นะครับปี 2017 สีส้มดำนะสีส้มเป็นสีส้มเหลือบมุกทองนะฮะติดลาย Öhlins นะฮะปลายท่อสลิปอ๋อไม่ใช่ slip-on คอฟู นะฮะคอฟู Akrapovic นะอาคานะ
อาคา ตัวนี้อาคาเลย มันต้องอาคาครับ
อ่ะโอเค สีสันสวยงามตัวรถถือว่า 100% นะ 100% นะครับยางหน้าหลังใหม่นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ให้ดูท่อก่อนให้ดูท่อนะฮะแล้วก็ กรองอากาศนะฮะ เป็นงานตีท่อนะ
ตีท่อ
ฮะโอเคคันนี้มาอยู่ที่เท่าไหร่ ปรับทิปปรับทิป
ปรับทิป
ปรับทิป
นี่ไงไม้
10,111 โลโอ้โห
111โลโอ้โห
แทงหวยนี่เลข111เลยนะ
อีกนิดเดียวนะเนี่ย
สตาร์ทโปร
ต้องปรับโหมดปรับโหมด ปรับโหมดก่อน
ตัวนี้ เขาเรียกว่า traction control ทำงานเรากดค้างไว้นะ กดค้างปุ๊บเป็น off ปุ๊บบิดได้เลย นะโอเคคันนี้ก็ สวยงาม
สวยงาม
น่าเก็บไว้ใช้เอง นะ โอ้โหรับหญิงมหาลัยนี่กำลังฮิตเลยนะตัวนี้ ไม่อย่าเรียกว่ามหาลัยเลยนะเด็กมัธยมยังขึ้นเลย
สุดจริง ใช่ อืมเดี๋ยวนี้ประถมมัธยมมต้นนี่แบบแหมเห็น
นะ
X-Max นี่อยากโดด
ประถมนี่กระโดดขึ้น PCX
อืม
นะมัธยมต้นนี่ต้อง X-Max
ใช่ เราต้องเล่นไซส์นั้นไปแล้ว
นะ มหาลัยนี้ก็ต้องเป็นบิ๊กไบค์
โอ้โหบิ๊กไบค์เลย
ร้านเรานี่มีเยอะ
เยอะ
หลายคันเอาไปแอคสาวได้
สบาย
นะอ่ะโอ
ไม่ใช่แอคสาวสาวขึ้นเลย
ขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลยผมบอกเลย
โอเคนะคันนี้นะคันสุดท้ายนะคันที่3ของเรา Kawasaki Vulcan
วอลแคน
650 ABS แล้วก็เป็นตัว S ด้วยนะ
ใช่เป็นตัว X
ปี 2010 ปีตัวนี้ปี 2015.16 อ่ะ
ครับ
นะปี 59 นะครับมาพร้อมกับตกแต่งนะฮะ อันนี้น่าจะแฮนด์เดิมนะอุปกรณ์ตกแต่งก็มีเบาะนะ
อันเดิม
ไปคนเดียวไปไหนก็ไปคนเดียว นะเท่คนเดียว
เท่คนเดียว
สีส้ม ฮะ เบาะเดิมมีน้องบอกเบาะเดิมมีท่อเดิมมี
นี่
อันนี้ ท่อแบบนี้นี่คุ้นๆนะเขาเรียกว่าท่ออะไรปลายปืน
ใช่ไหมไป
ท่อปลายปืนตัวนี้ใส่รถแบบพวกรถยุโรปคลาสสิกคลาสสิกนะ
รถยุโรปคลาสสิก
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เคยเห็นไอ้เนี่ยไอ้ Royal Enfield
อ้าว
นะ
จะใส่สไตล์นี้เลย
สไตล์นี้เลยปลายปืน
เรียกว่าดังปุ้งปังปุ้งปังเลย
นะโอเคตัวรถสีสันสวยงามนะฮะโซ่สเตอร์ยางพร้อมใช้งานไม่ 9,300 โลโอ้โห มีแต่รถสดๆเดี๋ยวนี้
อืม
นะ โอ้โห เป็นไง
หัวใจแทบวาย
เอ้า โอเค ข้างบ้านเนี่ย ข้างหลังร้านของเราเนี่ยทะลุออกไปนะ
อ่ะ
ข้างหลังร้านของเราทะลุออกไปเป็นบ้านเฮีย
เป็นบ้านเฮีย
เฮียเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นคนรวยที่ดิน
ใช่
ของเส้นลมเกล้าก็ว่าได้
อืม
นะที่ของเขาหมดเนี่ยโอ้โหที่ นี่ของเขาหมดนะนี่ของเขาหมดนะนะฮะ ของผมก็ จะเหมาละ
จะมา
ขอเส้นนี้ ขอทำกินหมดเลย
ขอทำเลย
นะ
การทำแบบบิ๊กไบค์โดยเฉพาะครบวงจรเลย
จอดสัก150 คันเป็นไง นะเดินเลือกให้สบายใจ
ใช่เดินเลือกแบบชมเลย
นะฮะ ก็เลยอยากจะบอกที่พูดถึงเฮียเจ้าของที่นี่ก็คือ เบิ้ลดังเดี๋ยวหัวใจวาย
เดี๋ยวหัวใจวายเดี๋ยวเขาด่า
อายุ70 กว่าแล้วเดี๋ยวด่าเอาเดี๋ยวไม่ได้อยู่กันดี นะโอเค3คันนี้ราคาโจรทั้งนั้นนะดูติมอนเตอร์นะฮะ
ใช่
195,000 บาท X-Max ปี 17สีส้ม
X Max
สีส้มเออร์ลิน
สีส้มเลย
นะตัวนี้เอาไปเบาๆ 130,000 130,500 บาท เป็นไง
เป็นไง
130,500 บาท ลดไป 1,500 เหลือเท่าไหร่129
129
129,000 บาทนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคันสุดท้ายเลยก็คือ Vulcan นะครับ650 S ABS นะครับตัวนี้ ปี 15.16 ราคาโจรไม่ 9,000 นี่ก็ต้องราคาโจรได้นะ
ราคาโจแล้ว
ไปขายแพงเพิง
ไม่ได้
นะ
มันมีสโลแกน
รวยช้าแต่รวยแน่นอน
ใช่
คันนี้เอาไป 119,000 บาท นะฮะ
เป็นไงสามรุ่นสามสไตล์
หรือใครอยากจะเหมา3คันนี้เท่าไหร่เอา
เอา
3คันนี้เอาไป 500,000 3คัน 500,000นะใครเหลือๆก็มาช้อนกันไป
ครับผม
นะโอเคสนใจติดต่อทักแชทโดยตรงหาผมได้เลยตลอด24 ชั่วโมงหรือเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ 0628352742 นะฮะผมเฮียตี๋จัดให้ยินดีให้บริการเดี๋ยววันนี้ถ่ายรูปสวยๆให้ดูเหนื่อยแล้ววันนี้ทั้งวันเลยยายก้งยายแก้วคันขางเกงหมดแล้วไปก่อนครับผม